โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมสไตล์ไกเกนครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด mod Dodorex God นั่นเองนะผมจะทำยังไงนะผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นตอนแรกนะผมให้เรากดไปคำว่า workshop นะครับผม ที่ผมวงไว้นะ workshop นะครับผม กดเข้าไป จะมาหน้านี้ครับผมให้เราเขียนไปว่า เนี่ยครับผมให้เราเขียนไปว่า The Mighty King of Ark นะครับผมกด Enter ไปเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะเจอ mod ที่มีโดโดเล็กหน้าตาแบบนี้นะครับผมเหมือนเป็น god เลยนะครับผม ให้เราคลิกปุ่ม Subscribe เข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับคลิกเข้าไปแล้ว แล้วก็รอมันโหลดนะครับผม แค่นี้ครับผมก็วิธีการโหลดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับ โอเคครับผมก็ได้เข้ามาในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เรากดไปที่ host local นะครับผมแล้วก็หา mod ดูนะครับผมเดี๋ยวผมเอา mod ออกก่อนนะครับ ให้เราหา The Mighty King of Ark นะครับผม อันนี้ผมเจอแล้วผมวงไว้แล้วนะครับผมนี่ครับนี่นะ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปที่ The Mighty ครับผมแล้วก็กด Unbelievable Mod นะครับผมให้มันไปข้างบนนะครับผมนี่ครับผมแค่นี้ครับผมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ เราก็กดเล่นได้เลยนะครับผม ไปครับผมไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ Let's go โอเคนะผมก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราสปาวกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผม เรามาเกิดในโลกอาร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการเสกโดโดเรกอตมาให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมทำการเสกมา เรียบร้อยครับนี่คือสูตรนะครับผมก็ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม ฟาวมาครับผมเอื้อ
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
อะไรเนี่ย
กูโดนเกลียน
อ๋อผมลืมเปิด God Mode นะผม เอาใหม่ก็ นี่นะผมคือโดโดเรกอตนะครับผมก็ เป็นโอบิเวียนผมเป็นราชาแห่งโดโดเล็กเลยนะครับจะว่าได้ครับตัวนี้ Oblivion the Impermanent of Darkness นะครับผม เราขึ้นขี่กันเลยดีกว่าครับ โอ้นี่ผมหน้าตาของเทพเจ้านะครับผมโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการแล้วศพทะลุท้องโดโดเล็กครับผม รู้สึกน่าเกรงขามมากครับเอาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ก็แต่ตัวนี้ผมดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เขาเป็นเทพเจ้านั่นเองนะครับผม เลเวลเป็น666นะครับผมเป็นซาตานเลย ครับผมกระจุยไปครับผมโอ้โห อยู่ข้างหน้าก็เกกาครับผมขวางกัดให้หมดครับเอามีไททันโนซอร์ฟาวมาครับผมก็กัดเรียบร้อยครับโอ้โห
กูผิดอะไรเนี่ย
ชิวๆครับมีพระเจ้าอยู่ ไม่เป็นไรครับ เราเก็บเรียบครับเกาะอาร์ค พ่นไฟไป มาดิมาสิ กัดไปกัดไป โอ้เราชิวเลยครับตอนนี้ ไม่มีใครหยุดเราได้เลยครับตอนนี้ กระจุยไป เรียบร้อย พ่นไฟไปอีกโอ้โห ชิวๆเลยครับแบบนี้ ไหนมีใครจะสู้กับพี่ไหมน้องสู้กับพี่ไหมตายไป โอ้สไปโนด้านหน้านี้พ่นไฟก็เรียบร้อยครับโอ้โหชิวๆเลยครับผม พ่นไฟไปอีกรอบโอ้โห พ่นไฟไปอีก รู้สึกว่ามันชิวๆมากเลยครับกดกัดกัดไปกัดไป ผมไม่มีอะไรครับผมชิวๆครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาลองจัดสักแมตช์หนึ่งดีกว่านะผมจะลอง spawn Warship ของ mod The Mighty King of Ark มานะครับผมก็จะมาลองดูนะครับผมว่า Dodorex God ของเราจะสู้ได้หรือไม่ครับผมผมจะ spawn มันสัก3ตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม spawn มาแล้วเดี๋ยวผมติดเดี๋ยวผมออกก่อน ออกตรงนี้ครับผม นี่ครับออกได้แล้วครับ ผมขออภัยนะครับหมอกลงนะครับผม
ไอ้เซาเทียน
ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันครับงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกับ Warship กันเลยดีกว่าครับผม
วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มาผมมาครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเลย มาครับยกจอตอนนี้ตัวธรรมดาตายไปครับ เรียบร้อยครับ Warship ครับผม ตายแบบง่ายดายครับผมโดยฝีมือของเทพเจ้าอย่าง Dodorex God นะผมนี่ครับผมกัด เป็นอีกทีครับโอ้โหชิวๆเลยครับ โอเคครับผมสำหรับใน part นี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม